เป็นชาวราศีกันย์นะคะ ในเรื่องการงานในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ในเรื่องการงานโอ้เดือนนี้รับภาระหนักหลายอย่างเลยนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์ตัวเรานะคะ เดือนนี้ใจเราอารมณ์เราเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะมั่นคงเท่าไหร่นะคะ เรารู้สึกว่างานมันเยอะมันหนักเลยทำให้เราเครียดกลุ้มแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยเป็นพิเศษในเดือนนี้นะคะ ก็ให้เราระมัดระวังในเรื่องอารมณ์นะคะ ถ้าเราอารมณ์มั่นคงนะคะ เราคิดว่าการทำงานของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ คือต้องคิดบวกเนาะในเรื่องการงาน ถ้าเรามี ความคิดที่บวกในเรื่องการทำงานแล้วเนี่ย เราจะทำงานแบบไม่มีเหน็ดเหนื่อยอะค่ะ ให้หาข้อดีในเรื่องการงานเนาะ เป็นข้อคิดในใจเราเวลาทำงานนะคะ ต่อมา ชาวราศีกันย์นะคะ เรื่องการเงินเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องการเงิน อาจารย์ดูแล้วเรื่องการเงินเดือนนี้ดีนะคะ ดีแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเนาะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ โอเค ต่อไปเรื่องความรักนะคะ ของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรนะคะ ดูแล้วความรักมีปัญหา ยังไงดีอะ ความรักเนี่ยให้ระวังเยอะๆเลยค่ะ อาจจะมีเลิกราแบบที่ จากกันได้ไม่ดีด้วยนะคะ จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเยอะเลย อาจจะเป็นทะเลาะเบาะแว้งกับตัวคู่กับแฟนของเราเองกับหรือกับญาติผู้ใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน ซึ่งเรื่องนี้ มันมีมาแล้วไม่ใช่แค่เดือนนี้นะคะ เรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันกับเราหรือแฟนของเรากับญาติผู้ใหญ่เนี่ยมันมีมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าเดือนนี้ มัน เหตุการณ์เนี่ยมันปะทุมากยิ่งขึ้น มันทำให้ไม่เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีปากเสียงกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆเนาะในเรื่องความรักนะคะ ของชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องสุขภาพนะคะ ของชาวราศีกันย์นะคะ สุขภาพเป็นยังไง อาจารย์ดูแล้วสุขภาพก็ จะมีเรื่องงานน่ะที่ทำให้เรามีปัญหาเรื่องสุขภาพอะค่ะ คือบอกเหมือนที่บอกเมื่อสักครู่นี้เลยว่า ในเรื่องงานจะทำให้เราเครียดแล้วก็มีปัญหา เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่างานที่ทำเนี่ยมันหนักเหนื่อยนะคะ เราทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยใจเรา จะทำไหวไหมอะไรเงี้ยค่ะ เราเครียดกลุ้มมากเลยในเรื่องการงานเนาะ ก็ เพราะฉะนั้นก็ให้ ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ